สวัสดีครับเพื่อนๆครับมาดูเครื่องขยายเสียงเครื่องนี้ครับเพื่อน เครื่องขยายเสียงเครื่องนี้ มันเป็นอะไรไม่ทราบนะแต่เน้นใช้ไฟ 12 โวลต์นะครับ เน้นใช้ 12 นะครับ น่าจะเอาไป ประกาศขายของนะครับ มันหลุดมาจากข้างในเครื่องหรือเปล่าไม่รู้ อ่ะทีนี้ ก็ ต่อไฟ 12 โวลต์เข้ามานะครับนี่ก็ทำเป็นข้อต่อไว้นะ สำหรับด้านนี้ก็น่าจะเป็น เสียบถอดเสียบตัวนี้ก็ต่อค้างไว้เลยนะครับไม่ได้ใช้แบบนี้นะถ้าใช้แบบนี้โอ้โหดูยากลำบากเอาเส้นเดียวเนี่ยอ่ะว่ากันไปนะครับ ตัวนี้ก็คือ ลูกค้าไม่ได้แจ้งนะครับไม่ได้แจ้งเป็นการฝากกันมานะครับเพื่อน ผมก็ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรเดี๋ยวมาดูกันสักหน่อยนะครับนะ ว่าเป็นเพราะอะไรนะครับเพื่อนๆครับ ต่อไฟเข้านะครับต่อไฟเข้าเดี๋ยวดูก่อนนะครับเพื่อนนะ ถ้าเป็นเพราะอะไรเครื่องนี้ โอ้ไม่ได้เลยต่อไฟเข้าแล้วก็เกิดการโหลดไฟเลย โอ้ โห ไม่ได้เลยเนี่ย โอ้ไฟผมโอ้ไม่ได้เลยไปไม่รอดเลยนะครับนะต่อไฟเข้าแล้วก็ไปไม่รอดเลย ภาคจ่ายไฟผม ไปไม่ได้เลยเพื่อนเอ้ย นี่โอ้สุดยอดมากปาด เบอร์วิฟิวขั้นเทพเนี่ยเบอร์วิภาคจ่ายไฟระเบิดเถิดเทิงเลยนะเพื่อนนะ โอ้โหซี่กับบวม ไม่ใช่ธรรมดานะครับฟิวขั้นเทพเห็นไหมครับ ดูฟิวขั้นเทพป่ะเพื่อน ถ้าเป็นประการนี้เนี่ย มันก็จะเป็นฟิวขั้นเทพ โอ้ยครับนะ นี่เห็นไหมฟิวขั้นเทพนะ นี่ เอาทองแดงมาใส่บุ้ยบุ้ยเด้ ทองแดงกับห้อมสีละไล่เลยพี่น้องฟิว10 แอมป์ขาดฟิวขั้นเทพมาใส่เข้าไปแล้วก็แตกบลุ่มบุ้มบั่มโอ้โหครับซีแถวนี้แตกหมดเลยนะครับเพื่อนๆแต่เพื่อนก็ไม่ต้องตกใจอะไรมากหรอกนะครับถ้าเป็นเครื่องรุ่นนี้ที่เพื่อนกำลังซ่อมอยู่นะครับ ก็คือ ในส่วนนี้นะครับผู้ผลิตได้ทำการสกรีน หมายเลข ไม่ใช่เขาเรียกอะไรสกรีนเบอร์เลยนะครับนะสกรีนเบอร์นะครับนะ เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเพราะฉะนั้นแล้วนะครับผมก็คงจะต้องดูในส่วนของ power supply นี้ก่อน นะครับ power supply แบบนี้เนี่ยเขาสร้างความถี่ขึ้นมา มาขับ MOSFET MOSFET มาขับขดลวดโอ้โห switching ขึ้นมาครับ เป็นไฟที่มีกำลังสูงขึ้นมากกว่า 12 โวลต์นะครับเป็นไฟ 2 ทางด้วยนะครับบวกลบด้วยนะครับ ก็เลยทำให้เครื่องขยายเสียงตัวนี้เนี่ยดังดีนะ น่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับแต่ในส่วนนี้ก็คงจะต้องไปดูครับ โดยอะไรบ้าง ซีที่แตกหามาใส่ MOSFET ช็อตหรือไม่นะครับสกรีนไว้ตรงนี้ว่า Z44 นะเพื่อนแกะออกมานะครับ ทีนี้นะเพื่อนนะหมุนน็อตเด้อหมุนน็อตออกมานะครับผมก็เจอแบบนี้นะเพื่อนก็ดูด้านล่างของแผ่นวงจรกันซะหน่อยก็ผมก็เห็นแบบนี้เลยนะครับเป็นรอยไหม้รอยดำอะไรพวกนี้นะ เพื่อน เป็นแบบนี้นะครับ ท่านเป็นในลักษณะแบบนี้ผมก็จะดู MOSFET ต่อเลยนะครับเพื่อนนะ ก็คือ MOSFET เนี่ย ถ้าอยู่ในตำแหน่งนี้นะทำงานอยู่ที่ภาคจ่ายไฟเนี่ยก็เหมือนกันกับ ไอ้เครื่อง power amp รถยนต์เนี่ยนะเพื่อนนะเหมือนกันเลย หลักการทำงานก็เหมือนกันวงจรคล้ายๆกันนะเหมือนกันนั่นแหละพูดถึงนะแต่ในเครื่องเสียงรถยนต์เนี่ยเขาต้องการ กำลังแอมป์ที่มากแล้วก็ใส่ MOSFET หลายตัวนะแต่ว่าตัวนี้2ตัวก็พอนะเพื่อนนะ มันแปลกๆเลยนะครับนะ MOSFET เป็นแปลกๆเลยนะครับนะ เห็นไหม drain กับซอสก็ขึ้นแบบนี้เลย โอ้มันแปลกมาก มันแปลกในที่นี้ก็คือมันแปลกไปจากความที่มันน่าจะดี <laughs> หมายความว่ามันน่าจะเสียนะครับถอดออกมาเลย MOSFET เนี่ยแล้วก็ลายวงจรนี่ครับเห็นไหม ดำหมดแล้วเนี่ยเห็นไหม มันก็ต่อมาถึงนี่แหละนะครับไม่ขาดนะ ก็ไม่ได้ขาดนะลายวงจรก็ไม่ได้ขาดนะครับ แต่ว่า MOSFET เนี่ยโอ้โหรู้สึกว่าน่าจะร้อนมากนะครับสังเกตจากลายวงจรถอด MOSFET ออกมานะ น่าจะมีตัวใดตัวหนึ่งช็อตอยู่หรือทั้งสองตัวนี้เสียอยู่เพราะว่า ดูซอสกับ gate เขาเนี่ยเห็นไหมมันก็ขึ้นสองข้างอย่างเงี้ย มันต้องขึ้นข้างไม่ขึ้นข้างนะครับนะพูดถึงเนาะ ไม่งั้นก็ขึ้นแล้วก็ลงอีกข้างหนึ่งถอด MOSFET ออกมาครับ ถอดออกมาแล้วนี่ไง มันก็คงจะเสียนะพูดถึงนะครับ เพราะว่า วัดในวงจรมันเสียนะครับ มันเสียหมดไหมล่ะ เดี๋ยววัดโอ้เนี่ยเห็นไหมถ้าช็อตมา gate นี่ก็พังเลยนะเพื่อนพังเลย อ่ะตัวนี้ดูหน่อยที่พังไหมตัวนี้เนี่ย อุ้ยตัวนี้ไม่พังเว้ย ตัวนี้ไม่พังนั่นเพื่อนนะไม่พังไม่พังตัวนี้ไม่พัง กระตุ้นขึ้นกระตุ้นลงอุ้ยไม่พังเว้ยกระตุ้นขึ้นกระตุ้นลงโอ้ยดีดีตัวนี้ใช้งานได้ Z44 นะเพื่อนนะ Z44 ก็ตัวนี้พังไป เก็บไว้ก่อนนะครับ ทิ้งไปก่อนนะครับไม่ใช่เก็บไว้ทิ้งไปก่อนตัวนี้ดีอยู่นะเก็บไว้ก่อนแล้วทีนี้ก็มาดูในส่วนของวงจรกันต่อไปนะครับเพื่อนๆในส่วนนี้นะครับ ก็มี C แตกนั้นเพื่อนนะมี C แตกนะครับเพื่อนอย่าลืมดูนะทรานซิสเตอร์2ตัวนี้นะครับก็มีโอกาสที่จะเสียหายได้เช่นเดียวกันนะครับ โอ้แล้วทีนี้เวลาถอดออกจาก ถอด MOSFET ออกมานะครับเพื่อนๆก็จะเห็นเป็น เดี๋ยวเอามิเตอร์มาลองวัดดูนะมันจะต้องขึ้นข้างไม่ขึ้นข้างเลยนะทีนี้นะ ก็ตั้งแบบมีเสียงนี่แหละเพื่อนๆจะได้ฟังเสียงด้วยในกรณีว่าช็อตนะครับ สายตาเราค่อยสแลนดูนะถ้าเกิดว่ามันช็อตนะ เดี๋ยวชัดก่อนครับ ก็วัดตรงนี้เลยนะวัดตรงขาเดนกับขาซอสเขาเลย มันจะขึ้นข้างอย่างนี้ สลับขาก็ต้องไม่ขึ้นอะไรเงี้ยเนาะ ขึ้นแล้วก็ลงอะไรเงี้ยนะ ตัวนี้ทำไมมันขึ้นทั้งสองข้างเนี่ยเห็นไหมครับยังมีนะเพื่อนยังมีตัวช็อตอยู่นะครับ นี่เห็นไหม โอ้โห ครับ นี่เห็นไหม นี่เห็นไหม นะครับ ปกติมันต้องขึ้นข้างหนึ่งไม่ขึ้นข้างหนึ่งเนาะ นะครับ เห็นไหมครับ ก็แสดงว่ามันยังมีสิ่งที่มันช็อตอยู่ นะครับถ้าเป็นแบบนี้ก็ช็อตที่ IC นะเพื่อนเราต้องปลดขาไฟที่เลี้ยง IC ออกไฟ12โวลต์ที่เข้ามา มันจะเข้ามาตรง IC เนี่ยครับ โอ้ TL494 ตัวนี้นะปลดออกหมดแล้วนะครับ หมดหรือยังอ่ะสามขาเนาะนี่นะครับ ไฟ12โวลต์ก็จะตรงเข้ามาที่ IC นะเพื่อนดูนะปลดขา IC ออกแล้ว ขึ้นข้างสลับขา ไม่ขึ้นแล้วเห็นไหมไม่ขึ้นแล้วเห็นไหม ทางด้านนี้นะถ้าเอาสีดำจับตรงกาวเอาไปวัดเนี่ยมันขึ้นนะครับเพื่อนๆขึ้นนะขึ้นแน่นอนแหละ อาจจะขึ้นนะ เนี่ยอย่างนี้นะครับแล้วทีนี้เราสลับขาสลับสายนะครับสลับสายมิเตอร์เอาสีแดงมาจับตรงนี้บ้าง แล้วก็มาวัดตรงนี้มันจะต้องไม่ขึ้นเห็นไหมแล้วทีนี้ลายวงจรก็จะมานี่มานี่มานี่เห็นไหมครับแล้วมาเข้าที่ขา IC เนี่ย ไม่เห็นขึ้นเลยก็เหลืออีกข้างหนึ่งไงก็เหลืออีกขาหนึ่งไงก็นั่นไง เห็นไหม IC มันช็อตแล้ว นี่ไง ขานี้ไม่ขึ้นขานี้ไม่ขึ้นไม่ขึ้นกับขานี้นี่ไงครับมันช็อตแล้ว นะครับ นั่นก็หมายความว่าในส่วนของเครื่องนี้นะครับ นอกเหนือจาก MOSFET C ก็ยังมี IC ตัวนี้ที่เสียอยู่ IC ตัวนี้ก็เบอร์ TL494 นั่นเอง เห็นไหมเพื่อนเราก็สามารถที่จะวัดแล้วเขาก็วิเคราะห์ออกมาแล้วว่าตัวนี้เสียด้วยนะครับ การดำเนินงานก็ไม่มีอะไรมากมายละทีนี้ ก็เปลี่ยน C นะครับ เปลี่ยน IC วัดสัญญาณ PWM ด้วยมิเตอร์เรานั่นแหละนะครับถ้ามันมีสัญญาณ PWM แล้วก็เอา MOSFET ที่ตัวไม่เสียก็อาจจะต้องใส่เข้าไป เอาตัวดีใส่เข้าไปแล้วมาดูว่าทำงานได้ไหมนะครับ ลำดับนี้ผมก็คงจะทำตามที่ผมกล่าวก่อนนะครับ นี่ก็คือตำแหน่งของ TL494 นั่นเพื่อน นี่นะตัวที่เอาออกนะครับนี่นะ อ่ะเดี๋ยวใส่ใหม่นะครับใส่ใหม่ ตัวนี้พังแล้ว ดำเนินการเอา IC ใส่เข้าไป C ที่บวมใส่เข้าไปใส่เข้าไป C ที่แตก ใส่ MOSFET IRF 3205 ใส่เข้าไปนะครับ ทีนี้ก็เข้าสู่กระบวนการการวัดไฟนะครับ ว่าเครื่องเขาทำงานได้หรือไม่อย่างไรนะครับ ต่อไฟ 12 โวลต์เข้ามานะครับ เครื่องทำงานปุ๊บ หน้าจอขึ้น AUX นะครับ มีไฟเข้าแล้วนะครับเพื่อนๆ แล้วทีนี้วัดไฟตรง C filter นะครับ C filter ตัวนี้นะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับ มีไฟมาหรือยังนะครับ C filter ตัวนี้ 22 นะครับ แล้ว C filter อีกตัว 22 เช่นเดียวกันนะครับเพื่อนๆ ก็ถือว่าได้การแล้วนะครับ ทีนี้ก็วัดไฟจุดต่อลำโพงนะครับ ได้0โวลต์ถูกต้องนะครับ ทีนี้ก็ ลองเครื่องนะครับเพื่อนๆ จุดบัตรกีอะไรต่างๆ มั่นใจได้ว่า ได้ดูแลแล้ว แล้วก็ในส่วนของลายวงจร ดูแลแล้วนะครับ ดูแลแล้วดูแลแล้วนะครับ ทีนี้ก็เข้าสู่กระบวนการเอาลำโพงมาต่อเข้านะเพื่อนๆนะ แล้วก็ลองเสียงต่อไปนะครับ จะดังหรือไม่อย่างไรนะครับ เสียงจะแหบจะแห้งไหมนะครับ หรือว่าเสียงดีไหมนะครับ ต่อไฟเข้าต่อสายลำโพงแล้วนะ ต่อไฟเข้าแล้วนะ ไฟเข้าแล้วนะครับ จักมันสิดังบ่ดังเด้เย็นมีแต่โอ้ยบ่เนียนเว้ยสายก็ได้ โอ้ยนัวนัวนัว ได้แล้วบ่บัดนี้ได้